ลือสนั่นทนายเจมส์ถอนตัวจากคดีแมนใบเตยหลังเพจดังเผยพยานซัดทอดกว่า100ปากหลักฐานเชื่อมโยงอีกบานตะไทล่าสุดหลังจากดีเจแมนและใบเตยภรรยาเข้าพบ DSI เพจรวบรวมผู้โดนโกงจากแชร์ Forex 3D ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้ดีเจแมนเปิดโต๊ะแถลงชี้แจงใหญ่เลยนะครับเนื้อความที่แถลงมีดังนี้ทุกอย่างอยู่ในสำนวนผมพูดไม่ได้เอาตรงๆนะถ้าผมเป็นสื่อไปสัมภาษณ์วันนั้นคงถามคำถามเดียวเลยว่าทนายเจมส์โดนรถมอเตอร์ไซค์ชนเหรอเลยถอนตัวจากคดีใช่ไหมครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ .com ขอบคุณค่ะ